แล้วกรณีแวะเปลี่ยนเครื่องล่ะ เพราะว่าถ้าเป็น Test and Go กักตัว1คืนเนี่ยเขาอนุญาตให้แค่ 63 ประเทศ แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเครื่องในประเทศที่เขาไม่ได้อนุญาตล่ะ คือมันได้ไหม แล้วก็อะไรจะต้องขอ Thailand Pass ของประเทศนั้นไหม อย่างสมมติตุรกีเนี่ยไม่ได้อยู่ใน 63 ประเทศ ถ้าเรานั่ง Turkish Airlines ไปต่อเครื่องที่อิสตันบูลตุรกีเนี่ย มันจะเข้าข่ายไหมเหมือนเข้าข่ายไปเหยียบตุรกีต้องทำอะไรอีกไหมอย่างเงี้ย คือถ้าแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆนะครับ ไม่ได้ถือว่าเข้าประเทศ ถ้าต่อเครื่องระยะเวลาไม่เกิน 12 ชั่วโมง และก็ไม่ได้ออกนอกตม.อันนี้ได้ แต่ถ้าต่อเครื่องเกิน 12 ชั่วโมง ต่อให้ไม่ได้ออกจากตม.อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ แต่ถ้าต่อเครื่องและมีการออกนอกตม.แม้จะแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม อันนี้ไม่ได้ ครับ สรุปว่าสามารถต่อเครื่องประเทศอื่นได้ ในกรณีที่ต่อเครื่องไม่เกิน 12 ชั่วโมง และก็ไม่ได้ออกนอกตม.เท่านั้นนะครับ